พี่คิงตีหัวเพื่อนพี่คิงตีหัวเพื่อน
ช็อตเนี้ยผมจะให้พี่เวลดู ว่าคุณอะ ทำกับผมแบบเนี้ย
เอ้ยตกแมป
มอนโอลิฟ
Yeah, I bitch ass fuck. Yeah, I เธอชอบแบบ taste ดีแต่พี่ taste ยาเพื่อกูถือเท็กซัสและกูเอาเวสมา พวกกูแดกแต่ของไม่ต้องเอาเอสมา ไม่ต้องถามถึงเมียมึงกูเพิ่งไป yes มา Yeah I กูเพิ่งไป yes มา ถ้าอยากจะมีเซ็กก็ให้เธอเท็กซ์มา กูดูแต่ของเขียวไม่ต้องเช็คตา กูกระโดดขึ้นบนเจ็ตกด spacebar Yeah I Yeah แล้วเพื่อนกูทำเสียงมันก็เซ็กซี่กูรู้ว่าเธอไม่ใช่กะลีเพราะเธอเย็ดฟรี I yeah I ขนาดพิมพ์ก่อนกระหนกยังต้องเป็น FC ฮะอยากจะพาเธอไปแดก KFC ฮะอยากจะ treat เธอแบบว่า my baby เพชรที่คอกูมันหนักโคตรจะ heavy ของเมืองนอกนะโพโฟแต่ผมแค่ทูพอ มีเบอร์เพลิงให้เธอโทรมันวันทูคอ พวกกูตื่นรู้ไม่ต้องดูหมอฮะวันไหนพ่อเธอไม่อยู่ผมจะไปสู่ขอ เขาถามว่าที่กูทำนี่มันถูกเหรอฮะ เอ้ยเขาถามว่าที่กูทำนี่มัน เธอชอบแบบ taste ดีแต่พี่ taste ยาเพื่อกูถือเท็กซัสและกูเอาเวสมา พวกกูแดกแต่ของไม่ต้องเอาเอสมา ไม่ต้องถามถึงเมียมึงกูเพิ่งไป yes มา yeah I กูเพิ่งไป yes มา ถ้าอยากจะมีเซ็กก็ให้เธอเท็กซ์มา กูดูแต่ของเขียวไม่ต้องเช็คตา กูกระโดดขึ้นบนเจ็ตกด spacebar yeah I
<laughs> Yeah เพชรบนคอกูมันหนักโคตรจะ heavy มากับ Fortune ไม่ใช่เชฟวี่แก๊งพวกกูพับจะ test ยาไม่ใช่ test ดีก็กระโดด space bar แล้วใน spaceship smoking คาลิรู้สึกเวชิตไม่ใช่รีเพจแต่กูเบสฟลิปโดนทีแรกของวันรู้สึกเบสฮิตบลันอยู่ที่นิ้วทำกูเดินเซทรงมึงไม่ผ่านใช้ไปเดินเลย โชว์เสร็จรับตังค์พวกกูเดินเฮของกูมันไม่มีวันหมดกูเลยเดินเท <laughs> Yeah น้องกูน่ะไดมอนด์เจียวไดโนพูลาใบกระท่อมใหญ่เท่าใบโพเงินมันน่ะอยู่ที่ไหนอ่ะพวกกูไปโก
กูดูดปุนแรงจนกูเป็นไบโพพวกกูซีเป็นใบไม่ใช่ไมโล เงินเข้าไวมันติดนายโต กูมาแน่แต่แม่มึงยังติดไฮโล ยิงแม่นไวมันติดใจโล บอกให้มึงรีบหลีกไปเพราะกูจะไปโชว์ ใส่สร้อยใหญ่เหมือนกูเป็นเฮียโบ วันนี้คงเย็ดเธอไม่แตกเพราะกูกินโป
เงินกูเข้าแบบไนโตติดในตัสเธอยังสวนเข้าจมูกเหมือนกับไซนัส
ไม่ต้องห่วงแล้วล่ะ ต้องห่วงแล้วล่ะ
Baby girl เธอ pretty เมอรี่ไซรัสเงินมันยังคงล็อกกูอยู่ให้กูไปรับ
ทำไมเพลงมันอยู่ในหัวหนูอ่ะ
yeah เพนพวกกูระบาดอย่างกับไวรัสอ่ะหัวพวกกูน่ะแล่นกูมีใบบัฟอ่ะถ้าเกิดว่าพวกกูล่วงน้องกูไปซับ Big Bang โรมันรอให้พวกกูไปนับ
Yeah พวกกูลิดเกินมันก็โลโซกูอยากจะฟังกับดาราแต่ไม่ใช่ไฮโซ
เว้วันนี้มันวันใช้กูต้องสุดเด็กขอโทษที่ที่พวกกูแทบก่อนที่มึงจุดติได้มันยังทรงเนื้อไม่ให้กูจุดอีกฟิลมันคลายมันจะชักแต่ยังไม่หยุดอีก ต้องคอยวิ่งหนีตำรวจเพราะพวกพี่เพิร์กเบเบ้ยังมีคดีเก่าครั้งมันยังเทิร์กเบเบ้ถ้าเธอยังไม่เคยลองก็ไม่ต้องเขินฮันเน่เดี๋ยวพี่ช่วยบอกพี่ๆคอกมาช่วยสเกิร์ตเบเบ้เห็นภาพเป็นเลนไว้มันอยู่ในโกโปรเธออยากให้จิบไว้แต่ผมกระดกโปโชว์ใช้ยาลดความเศร้าที่ทำให้คิดคิดอีกเพราะบางคนมันเปลี่ยนไปกับกลายเป็นบิชบิชจิส
เธอชอบแบบ taste ดีแต่พี่ taste ยาเพื่อกูถือเท็กซัสและกูเอาเวสมา พวกกูแดกแต่โค้งไม่ต้องเอาเอสมา ไม่ต้องถามถึงเมียมึงกูเพิ่งไป yes มา yeah I กูเพิ่งไป yes มา ถ้าอยากจะมีเซ็กก็ให้เธอเท็กซ์มา กูดูแต่ของเขียวไม่ต้องเช็คตา กูกระโดดขึ้นบนเจ็ตกด spacebar
เธอแล้วเหรอ เรื่องเมื่อวานอะ
นำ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 
ตัวปิงอะนะ ตอบว่าอะไร
พาไม่ตรงครับ
ห่วย
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ตัวปิงอันนี้ตัวไพ่ตัวปิงนะอันนี้ไพ่ตัวปิงนะ
ไปตัวปิง
อะไร เออให้
<laughs> ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม้ยังไม่ออกเลยเมื่อกี้ไม้ยังไม่ออกผมตายอ่ะ
อ๋องั้นแสดงว่าไอ้นี่ดิ